คลิปนี้ก็มาอยู่มาเที่ยวคลองถมนะครับมากับแฟนนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับช่อง YouTube ตอตะดั้มซิ่งครับ หายหน้าหายตาไปนานครับเนื่องจากไม่ได้วิ่งดินครับขายรถไปก่อนครับ เดี๋ยวหาเดี๋ยวกำลังหารถอยู่ครับ อย่าใจร้อนครับใจร้อนได้รถไม่สวยครับใจเย็นๆครับ ผู้กินอะไรเหม็นเธอวะ
มันตกอ่ะ
อยู่ลองถมปราสาทครับ ไปเลือกนมปังอะไรนะครับนานนะครับ
นู่นไง มาแล้ว
ผู้ผู้เอาออกไปก่อนไป ผู้ นี่ก็ออกไปแล้วครับ คนเยอะมากเลยครับเต็ม
ทำไมรีบปิดกระจกจังเลย
คลองถมปราสาทครับมาได้ครับ ร้านค้าน่าจะประมาณร้อยร้านค้านะครับ เยอะมากเลยครับ
พัน
คนเยอะครับปราสาทเมืองใหม่ครับ
มากับแม่ แม่มันขับวัว
ไหน ไหน ไม่เห็นเลย ไหน ข้างหน้าแล้วพี่ฟิล์ม
โอ้โห
คลิปนี้ก็ขับไปกลับบ้านนะครับ ออกจากคลองถมเสร็จครับตลาดคลองถมครับทุกวันศุกร์ครับ ก็จะเข้าเส้นสองสี่นะครับช่วงนี้ ไปบ้านนิคมครับ ก็อยู่ในเส้นสองสี่นะครับเส้นนี้ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ